ผืนนี้มาเป็นคู่ค่ะคุณผู้ชมเราตั้งใจทอให้มีย่ามประกอบกับซิ่นนะคะ สีเดียวกันแล้วก็ลายเดียวกันค่ะ ซิ่นนี้เป็นซิ่นตีนจกทอมือแท้บ้านหาดเสี้ยวค่ะ เชิงลายน้ำอ่างนะคะ เล่นบริเวณข้างในสีแดงนะคะ แล้วก็ล้อมรอบด้วยสีเขียวขี้ม้าค่ะ สวยต้องตาน่ามองมากๆนะคะ แบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวคุณอินพาเข้าไปชมใกล้ๆนะคะ บริเวณหัวซิ่นค่ะคุณผู้ชมเป็นผ้าทอมือแท้ เช่นเดียวกันนะคะ เนื้อละเอียดแบบนี้เลยค่ะ สีดำเนี่ยเวลาเราโค้ดโทรศัพท์เข้าไปใกล้ๆสีค่อนข้างเพี้ยนนะคะ แบบนี้โอเคอยู่ ตัวซิ่นนะคะเราเลือกใช้ซิ่นตาวาค่ะ ผ้าทอมือแท้บ้านหาดเสี้ยวบริเวณแดงๆ ริ้วทองๆแดงๆที่เห็นอยู่บริเวณนี้นะคะ เกิดจากการเข็นด้ายหรือปั่นด้ายซ้ายขวาซ้ายขวา ก่อนนำไปทอค่ะคุณผู้ชม เป็นแบบนี้เลยค่ะ การันตีว่าทอจากด้ายเกลียวเป็นงานทอมือแท้ค่ะ แบบนี้ค่ะ มาดูเชิงค่ะ เชิงลายน้ำอ่างนะคะ องค์ประกอบครบตามงานทอขนเม่นลายโบราณ ทอมือแท้บ้านหาดเสี้ยวค่ะ แบบนี้เลยค่ะ นกหมูนกคาบเครือขอและตรงกลางดอกนี่นะคะ ค่อนข้างจะเก็บงานเล็กๆน้อยๆละเอียดมากในภาพรวมแล้วครูรินเชียร์ค่ะ ซิ่นผืนนี้เชิงดีมาก ตัวสวยมากและมีย่ามที่เข้ากันค่ะ ไม่ได้บุกาวนะคะ คุณจะได้ผ้าแบบเดิมๆไปเลยค่ะ หรือหากบุกาวชอบบุกาวครูรินมีบริการฟรีค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ย่ามก็เป็นย่ามริ้วเล็กนะคะ เป็นการเข็นด้ายสีเดียวกันกับตัวซิ่นนะคะ นี่คือลายที่เกิดจากการเข็นด้ายนะคะ เป็นงานทอมือแท้มีซิปเรียบร้อยนะคะ นี่คือย่ามค่ะ ซิปนี่จะเป็นสีขาวนะคะเนี่ยค่ะ ป้องกันของร่วงได้เลยนะคะ ข้างในจะมีช่องใช้งาน1ช่องนะคะ ด้านนอกจะมีช่องเสียบโทรศัพท์ได้อีก1ช่องค่ะ แล้วก็จกก็คือเป็นจกสีเดียวกันกับตัวซิ่นเลย สนใจนะคะ2ชิ้นนี้นะคะ รับไปเลยค่ะ ราคา 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ ทั้งย่ามแล้วก็ผ้าซิ่น หากซื้อแยกนะคะ ผ้าซิ่นจะราคา 5,500 บาทค่ะ ย่ามจะราคา 750 บาท ย่ามนี่บุกาวแล้ว ส่วนผ้าซิ่นยังไม่บุกาว มาดูรอยเย็บรอยต่อของผ้าซิ่นค่ะ เห็นไหมคะ บริเวณนี้ถูกเก็บไว้ข้างในก็ตามนะคะ แต่คุณรินใส่ใจโดยการเย็บให้ริ้วและลายชนกัน เราคัดสรรงานดีที่สุดมาไว้ให้คุณณตรงนี้แล้ว คุณไม่ต้องเสียเวลา คุณไม่ต้องเสียค่าน้ำมันเดินทางมาถึงจังหวัดสุโขทัย แต่คุณได้งานดีๆในราคาของจังหวัดสุโข